มานะคะ วันนี้เราจะเข้าครัวกัน วันนี้เราจะทำข้าวแหนมห่อนะคะ แป้ง มีถาด มีน้ำ ใส่แช่น้ำสักพักหนึ่งอ่อนแล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็มาห่อ เป็นข้าวผัดใส่แหนมนะคะ ห่อพอดีคำ กินกับผักกาดขาวหรือใบชะพลูนะคะ ว้าว เสร็จแล้ว นี่ข้าวแหนมห่อเขา น่าทานไหมทุกคน และแล้วเราก็มากินกันค่ะ คือมาเห็นไงแท้ล่ะ ว้าว พอดีคำ แซ่บมากเลยทุกคน แช่น้ำ